วันนี้จะมาเพาะ เมล็ดของสมุนไพรหลายตัวที่สำคัญเนาะ ควรจะแจกจ่ายกันไปปลูกหน่อย อันนี้เป็นทุเรียนเทศค่ะ นะทุเรียนเทศใช้ทั้งใบก็ไปทางกลุ่มเรื่องของโรคมะเร็งนะ ดี นี่อันนี้สำคัญเมล็ด ดาวอินคา อันนี้ก็ เก็บเมล็ดมา ปลูกไว้เรื่อยๆนะหลังบ้านที่มีสักพุ่มสองพุ่มนี่ก็โอเคแล้ว นี่คั่วกินได้เลยนะมันก็เป็นตระกูลถั่วแหละ แต่สุดยอดของคุณค่านะ นี่เมล็ดถั่วดาวอินคาและอันนี้สำคัญสำคัญ มะกล่ำมะกล่ำอืมกินยอด มะกล่ำตาแดงเนาะ มันจะมีมะกล่ำตาเสือที่มันมีเม็ดสีสีดำขึ้นมาด้วยอ่ะอ่า แต่อันนี้เป็นมะกล่ำตาแดงกินยอดหมากลำไหมบ้านเราเรียกนะกินยอดมันเอาไว้กินยอด ผักปัญญาดี เนาะ เม็ดนี่ก็โอ้ ก็ค่อนข้างใช้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงทางยาเนาะ มันจะมีไซยาไนด์สูงเนี่ยไอเม็ดมะกล่ำเนี่ย เขาแต่เขากินยอดก็โอเคละ แล้วก็จะ ปลูกลงไปใน เตรียมถุงไว้ละถุงนึงมันทำสัก สามสี่เม็ดไปเลย <laughs> นะ เอาสัก สี่เม็ดแล้วกันเผื่อไม่ขึ้นเนาะ ถุงละสี่เม็ดชำไปง่ายง่ายนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็เข้าโรงเรือนไว้ รอให้มันงอก ดูแลรดน้ำมันปกติค่ะ